สวัสดีครับ ผมน้องยักษ์ปันสุข วันนี้อยากจะมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่าน ว่าเมืองปันสุขที่ทุกคนอาศัยอยู่นั้นมีอะไรบ้างนะ ไปดูกัน เมืองปันสุข บริหารงานโดย บริษัท K4 Communication จำกัด โดยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวไทย เมืองปันสุขจึงเกิดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางที่จะรวบรวมสินค้าและบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่าน อีกทั้งเรายังสามารถเชื่อมต่อและส่งความสุขกันได้ด้วยสัญญาณมือถือค่ายฟิลส์ซึ่งจะทำให้การทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโอนจ่าย การชำระเงิน หรือการเบิกถอนค่าคอมมิชชั่น เป็นเรื่องง่ายที่สามารถทำได้ทันทีแบบไม่มีสะดุด เมืองปันสุขยังมีเป้าหมายที่จะต่อยอดส่งเสริมการสร้างอาชีพ ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่พร้อมจะให้พี่น้องชาวไทยสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ โดยไม่ต้องมีหน้าร้าน อีกทั้งเรายังมีเมืองไฉไลที่ให้ทุกคนสามารถจัดจำหน่ายสินค้าต่างๆ แบบครบวงจรแก่ผู้บริโภค เรายังร่วมมือกับพันธมิตร เพื่อนำสินค้าชั้นนำมาจำหน่าย เพื่อสร้างความหลากหลายบนแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากแบรนด์เสี่ยวมี่ บิยอน อาสกิ สมาร์ทโฟน และ King Y Insurance เราจะพัฒนาแพลตฟอร์มต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง เพื่อให้กลายเป็นศูนย์รวมสินค้าหลากหลายประเภท เพื่อให้ครอบคลุมทุกความต้องการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่เมืองปันสุขแห่งนี้ เราจะเรียกทุกท่านที่เป็นพลเมืองปันสุขว่า dealer ทุกท่านล้วนเป็นคนสำคัญที่ผลักดันให้เมืองนี้พัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดย dealer มีความเชื่อมั่นว่า โครงการเมืองปันสุขจะเป็นศูนย์รวมความต้องการ และเครื่องมือต่างๆ ของนักธุรกิจยุคใหม่ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่จะตอบสนองความต้องการที่ทันสมัยให้รวมอยู่ในที่เดียว อีกทั้งยังจะต่อยอด และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางการตลาด ทั้งในประเทศ และพัฒนาให้ทัดเทียมกับกลุ่มประเทศอาเซียนอีกด้วย ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้นั้น dealer ทุกท่านที่เป็นดังศูนย์บริการ จะต้องทำหน้าที่รักษาภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของธุรกิจเอาไว้ เพื่อสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นกับลูกค้า ด้วยการให้บริการที่มีคุณภาพ การเสมอต้นเสมอปลาย สร้างความอบอุ่นเป็นมิตร และความคุ้นเคย เพื่อสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง จากจุดเริ่มต้นเมื่อปีที่แล้ว เมืองปันสุขเติบโต และได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จไปกับ dealer ทุกท่าน เราไม่หยุดอยู่เพียงแค่สร้างธุรกิจเท่านั้น เรายังจัดตั้งกลุ่มเครดิตยูเนียนครอบครัวซิมปันสุข และสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ขึ้นมา เพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่ dealer รวมไปถึงครอบครัวของ dealer อีกด้วย ในอนาคตอันใกล้นี้ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้ dealer ทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ในครอบครัวเมืองปันสุข เมื่อนำทุกสิ่งมาประกอบรวมกัน ก็จะเติมเต็มให้เมืองปันสุขแห่งนี้มีความสมบูรณ์ ครอบคลุมการให้บริการบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย และครบวงจร เพื่อให้พร้อมสำหรับการขยายตลาดออกไป ทั้งในและต่างประเทศ กล้าที่จะเป็นผู้นำมุ่งสู่อนาคต Be the Leader, Be the Future.